ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาค่ะปิดล้อมตรวจค้นเครือข่ายยาเสพติด เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาค่ะได้ปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีสามารถจับกุมนายสุวรรณชัย หรือว่านายเต่าค่ะที่ประตูทางเข้าร้านค้าวัสดุแห่งหนึ่งย่านพัทยาใต้พร้อมด้วยของกลางเป็นยาเคตามีนน้ำหนักประมาณ 6.3 กรัมสำเนาภาพถ่ายธนบัตรที่ใช้ในการล่อซื้อและก็โทรศัพท์มือถือจากการสอบสวนขยายผลนายสุวรรณชัยค่ะก็ให้การรับสารภาพว่าสั่งซื้อยาเสพติดมาจากนายรังเจ้าหน้าที่จึงวางแผนล่อซื้อแล้วก็จับกุมนายรังอายุ 28 ปีค่ะได้ที่บริเวณริมถนนทางออกภายในหมู่บ้านเอกมงคลวิลเลจ 3 ซอยเขาน้อยอำเภอบางละมุงซึ่งก็ให้รับการสารภาพนะคะว่ายาเสพติดนั้นเป็นของตนเองค่ะจากนั้นก็ได้ทำการตรวจค้นบ้านพักของนายรังพบยาเคตามีน 199.5 กรัมคอลลาเจน 103.5 กรัมเครื่องชั่งดิจิทัล ถุงพลาสติกใสอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ตรวจค้นห้องหมายเลข 1008 ชั้น 1 ของโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยมาบยายเลียจับกุมนายพานุเดชหรือว่าโอมค่ะอายุ 20 ปีและนายอนุพันธ์ชัยนะคะอายุ 26 ปีพร้อมกับของกลางยาไอซ์น้ำหนัก 1.7 กรัมเครื่องชั่งดิจิทัลเงินสด 600 บาทและโทรศัพท์มือถือค่ะก็ได้มีการควบคุมตัวนะคะพร้อมกับของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองปรือเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ